ข่าวที่หลายคนเนี่ยรอคำตอบกันอยู่นะคะ และล่าสุดทางแพทย์และก็ครอบครัวได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวอาการของเอสกันตพงศ์ว่าตอนนี้ฟื้นแล้วค่ะ เป็นเวลา สี่สิบสาม วันนะคะที่พระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล หลังเกิดอาการวูบกลางงานอีเวนต์จนหัวใจหยุดเต้นไปนานกว่า ยี่สิบ นาทีเลยค่ะ ล่าสุดทางครอบครัวพร้อมด้วยพี่เอสุภชัยนะคะ แล้วก็แพทย์เจ้าของไข้ได้ตั้งโต๊ะแถลงบอกข่าวดีค่ะ ว่าตอนนี้ทางเอสเนี่ยฟื้นแล้ว พร้อมบอกด้วยนะคะว่าเอสเนี่ยมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันขั้นรุนแรงทำให้หัวใจในหยุดเต้น และส่งผลต่อการไหลเวียนเลือดค่ะ กระทบต่อสมองและไต และส่งผลต่อการตอบสนองและความจำนะคะ แต่ว่าตอนนี้การรักษาเป็นไปในทางที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ สามารถย้ายมาอยู่ในห้องธรรมดาได้แล้ว แต่ยังอยู่ในการดูแลของหมออย่างใกล้ชิดค่ะ
การทำงานของหัวใจของผู้ป่วยเนี่ยกลับมาใกล้เคียงปกติแล้วนะครับ แต่ว่ายังต้องอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมแพทย์ผู้ชำนาญการเฉพาะทาง เนื่องจากคุณเอสเนี่ยระบบไหลเวียนโลหิตมีการหยุดทำงานไปเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งณตอนนี้วันนี้การทำงานของไตนะครับฟื้นกลับมาได้อย่างเป็นที่น่าพอใจ เรื่องของสมองหลังจากที่ทีมแพทย์เริ่มพยุงระบบไหลเวียนโลหิตได้ ผู้ป่วยเริ่มมีการฟื้นตัวของภาวะรับรู้ แล้วก็สมองเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีขึ้นตามลำดับ ซึ่งหลังจากนี้ผู้ป่วยจำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลรักษาเพิ่มเติม โดยแพทย์เฉพาะทางทางด้านระบบประสาทและร่วมทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูในระยะยาวอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
It is definitely a miracle because like for most people who have been gone this long time, they might not make it to this stage right now. So everything that is happening right now is good.